อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย อยู่ยิ้มจะมันหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้มันสวยแล้วนะ <laughs> วันนี้มาทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ Once Hotel
มาทำไม
มาตัดผม
<laughs> มึงตัดผมที่ห้องมึงไม่ได้
ไม่ประเด็นก็คือว่าตอนเนี้ยโควิดมันระบาดก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเป็นปีละเราก็เลยคิดว่าก่อนที่เธอจะไปอเมริกาเนี่ยเราต้องมาเที่ยวทิปมาหัดเที่ยวกันก่อน
อืม
ซึ่ง
ซึ่ง
โรงแรมโรงแรมเราก็เลยเลือกโรงแรมที่ใกล้ตัวเราที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดินทางเยอะเสี่ยงโควิด
อ่าฮะ
โรงแรม Once Hotel ก็น่าจะอยู่ห่างจากเราประมาณห้าเมตร อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงห้าเมตรเหรอแทบจะกระโดดข้ามกำแพงมาได้เลย
ใช่อยู่ตรงข้ามกันแต่เราเราก็มาเที่ยวทิปมานอนดู Google Map ที่โรงแรมแห่งนี้
<laughs> โอเค
ครับผมซ้อมเที่ยว
ได้ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงเมื่อมาถึงโรงแรมแล้ว
ได้โรงแรมดีนะโรงแรมดีแล้วก็
อ่าฮะ
โรงโรงแรมดีเออสวยดีรู้สึกแบบเหมือนได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยวทั้งที่อยู่ห่างจากหอแค่ไม่กี่เมตรแต่ก็รู้สึกมันได้มาเที่ยว
สบายใจได้เสียตังค์
สบายใจไม่สบายใจคุ้มค่าโรงแรมคุ้มค่าดี
<laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเกิดว่าตัดผมเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสภาพ before capture ไว้แป๊ง
อืม
อืม
อืมมันอาบได้กี่นาทีอ่ะ
ไม่รู้
เธอจะใช้เวลากี่นาที
ไม่รู้ หวีหวีไม่ดีเลย
<laughs> ความรู้สึกคนตัดแค่ไม่พอใจความรู้สึกกูเนี่ยคือไม่มั่นใจ
อยู่ อยู่ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
เธออธิบายหน่อยว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่
ตอน
ขั้นตอนการทำงานของเธอคือยังไง
ก็คือทรงที่เราจะตัดอันนี้มันจะเป็น undercut
เออมีรูปให้ดูไหม
ไม่มี ถ้า
มึงเก่งขนาดมึงจำได้เลย
ไม่ไม่ ไม่ ถ้ามีแล้วมันจะเป็นข้อเปรียบเทียบ
คือมึงจำได้รู้หมดองค์ประกอบว่าต้องทำยังไงอะไรบ้าง
ก็ ก็คือถ้าผิดก็ร้านตัดผมอยู่ใกล้ๆ อยู่นิ่งๆได้ไหม มันคันอะไรนักหนาเนี่ยตอนจะตัดผมเนี่ยฮะ เอ๊ะ แล้วมันแบบว่าร้อยเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
จะจะลองไถกับผ้าหรืออะไรก่อนไหมก่อนที่จะมาลองหัวเราอะ
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ พื้นที่มันแคบเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ตัด เออ
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีหลายระดับอ่ะ
เออมันใช้ไงวะ
ไม่รู้ ก็เทอร์โบอย่างเงี้ยเทอร์
ก่อนอื่นนะคะเราต้องแบ่งไม่ให้เราตัดหูของลูกค้าไป <laughs> ลูกค้าช่วยเอียงหน่อยนิดนึง
เออ มึงตัดทีเดียวขนาดนี้เลย หนึ่งโอ้โหแล้วกูแหว่งไปครึ่งหนึ่งเฮ้ยเท่ว่ะ เธอแม่งยาวครึ่งหนึ่งสั้นครึ่งหนึ่งว่ะ
เอางี้น้องเสร็จแล้ว
เออ ขอผ้าเธอหน่อยวางไว้อะ
อยู่นิ่งๆนี่
โอ้
เฮ้ยเรารักเธอนะ เรานึกว่ามันจะเป็นแบบ slope เหมือนช่างเขาทำอ่ะเราเห็นเขาเป็น เอ๊ะนี่มันกิน
ผิดด้านมึงผิดด้าน
นี่มันกินข้าว
เออนั่นแหละ
หุยได้แฟนใหม่
อืม
อาแปะที่หายไป เกลียดหางเต่าด้านหลังอะไม่ไถออกดีไหมนะแต่เอาไว้อย่างนี้ก็กวนตีนดี เฮ้ยมันมีแหว่งด้วยเว้ย
คือไว้ผมตามความแหว่ง
อืม
ตามความกวนตีน
เอ้เราเอาออกดีไหมอะหางเต่าด้านหลังอะ
เราไม่เห็นอยู่แล้ว
ทีนี้เราเมื่อวานเราตัดผมให้สิปภาสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าสิปภาสหลังจากที่แปลงโฉมไปแล้วจะหน้าตายังไง ยา
แวบ
โอ๊ย หน้าเด็กขึ้นนิดหน่อยเฮ
เธอตรงนี้จะตัดมาเรียบร้อย
้ย เอ้ยไม่ไม่มันมัน
มันใช่แหละ
ไม่ใช่มันมันมันเป็นสไตล์
มึงอย่ามาไถ โอเค
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างหลังจากที่ตัดผมแล้ว
รู้สึกว่าข้างหลังตรงนี้มันยังตัดไม่เสร็จ
ไหนข้างหลังยังไงไหนโชว์ซิ อันนี้นะคะก็จะเป็นการคงคอนเซปต์หน่อยนะ <laughs> อันนี้คือคงคอนเซปต์เต่า
ยังไม่เห็นเลยว่าด้านหลังเป็นยังไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูในวิดีโอก็เห็นเอง
โอเคได้
<laughs> อ่ะมาหันหน้ามาซิไหนหน้ามาซิ หันหน้ามาซิเออ
เอาหน้าเอาต่อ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 
อันนี้นะคะอ๋อหน้าหน้าหน้าดูดีนะหน้าดูดีหน้าดูดีหน้าดูดีเห็นไหมเอออันนี้รับได้ เออเต็มสิบให้เท่าไหร่
เอาไป แปดไปเลยแปดจุดห้า
หายไปไหนสอง
หนึ่งจุดห้าสิ
อ๋อเออกูบวกลบเล็กยังไงวะ
ก็ ก็รู้สึกว่าข้างหลังมันไอเนี้ย
แต่แต่เธอเวลาเธอส่องกระจกเธอก็ไม่ได้ส่องข้างหลังเยอะแล้วนะ
ใช่แต่พอกูเห็นแล้วก็อ้าวเชี่ยมึงเก็บงานไม่เรียบร้อยนี่มา
ไอ้แต่เวลาเรามองหน้าเธอเราก็มองแค่ข้างหน้าอยู่แล้วนะ
ได้งั้นก็เอาไปสิบเลยก็ได้ถ้าถ้ามันแบบสบายใจ
<laughs> โอเค แล้วก็วันนี้น่าจะหมดเวลาแค่นี้แหละ เราก็น่าจะต้องลาจากจากโรงแรมแห่งนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับ
โรงแรมที่อยู่ตรงข้ามหอ
<laughs> จะกลับไปที่หอคืน ก็ถ้าเกิดว่ามีทรงไหนที่ต้องเก็บอีกก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเก็บนิดหน่อย
บ๊ายบา
<laughs> อ๋ออ๋อต้องพอแบบนั้นเหรอ
ย มันต้องพอเธอลองไปตัดดูเธอจะรู้เดี๋ยวเรานี่บอกให้เอ๊ะ
บ๊ายบา ย
เงี้ยมึงเงี้ยไม่ได้ เอาแผนต้อง
บ๊ายบาย
เออ เอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ได้ได้ประมาณนี้
กลับแล้ว
เธอเธอเธอ
หืม
ไปตรงนู้นไปพักข้างหน้าแล้วโชว์ให้เขาดูว่าหอพักเราอยู่ตรงไหน
อ่าโอเค
ไม่ได้กล้องมันไอ้นี่อยู่
นี่ไง ฝั่งตรงข้ามคือหอพัก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงได้เห็น